Closed off of love, I didn't need the pain. Once or twice was enough, and it was all in vain. Time starts to pass
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยกับนิ่มในรายการคุณแม่มือใหม่นะคะสำหรับวันนี้นิ่มก็พาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะค่ะ ตอนนี้นิ่มก็ยืนอยู่กับพี่ประทุมจำปาค่ะ พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลวังน้ำเย็นค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทุม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยคือนิ่มได้ยินมาว่าที่โรงพยาบาลวังน้ำเย็นมีศูนย์นมแม่หรือคลินิกนมแม่ใช่ไหมคะที่ให้ความสนับสนุนทางด้านผลักดันให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ล้วน นิ่มอยากจะให้พี่ทุมช่วยเล่าถึงความเป็นมาว่าเพราะอะไร
ค่ะ
มองเห็นความสำคัญตรงไหนถึงมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวก็ขออนุญาต แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ชื่อประทุมจำปานะคะอยู่กลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัวและชุมชนโรงพยาบาลวังเย็นค่ะก็หน้าที่โดยตรงก็คือดูแลเรื่องเกี่ยวกับอนามัยแม่และเด็กทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ตั้งแต่ฝากท้องคราวนี้ถามว่าปัญหาที่ทำไมเราถึงได้มาทำตรงนี้ก็เรามีปัญหาโดยคุณแม่มือใหม่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเวลามาตรวจท้องเนี่ยคุณแม่ที่อายุ
ค่ะ
น้อยๆก็ส่วนใหญ่หัวนมสั้น
อ๋อ
พอหัวนมสั้นเนี่ยเราก็มานั่งบอกเฮ้ยแล้วถ้าเกิดหัวนมสั้นเนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ยังไง
ค่ะค่ะ
ค่ะซึ่งเราก็มีนวัตกรรมของเราเนาะก็เป็นไม้วัดระดับหัวนมซึ่งเราจะใช้เพื่อที่จะให้คุณแม่ช่วยในการดึงหัวนมนะคะก็เดี๋ยว
ตรงนี้เป็นนวัตกรรมของที่นี่โดยเฉพาะใช่พี่คิดเองเลย
ให้ดูเลยไหม ของโรงพยาบาลที่ทำขึ้นมา ไม่ใช่พี่คิดเองค่ะเป็นน้องอีกคนนึงชื่ออนุรักษ์งามวงชื่อแล้วก็ทีมงานที่ร่วมกันคิดทำนวัตกรรมตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะคะว่าทำไมจะต้องมีเป็นสีต่าง
อ๋อค่ะก็เริ่มตรงไม้วัดระดับหัวนมเนี่ยนะคะความสูงระดับหัวนมก็คือปกติหัวนมคนเราเนี่ยจะสูงประมาณ1เซนแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราวัดแล้ว
ๆค่ะ
ใช้วัดนะคะก็จะเป็นลักษณะของขออนุญาตดูเอาตัวหัวนมนิดนึงค่ะเอาโอเคตรงนี้ นะคะ เราก็จะวัดอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าระดับหัวนมเนี่ยถ้าสั้นนะคะก็จะเป็นลักษณะดู
ค่ะ
ถ้าสั้นอย่างนี้นะคะ
อือฮึ
อยู่แค่สีแดงไม่ยังไงก็ดูดไม่ได้
ค่ะสีแดงไม่ผ่าน อ๋อ
สีเหลืองได้แต่หัวนมแตกเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องดึงหัวนมให้ถึงสีเขียวให้ได้ เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้น
แล้ววิธีการดึง
ก็ดึงอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้มันจะมีหัวนมบอดบุ๋มนะคะแล้วก็หัวนมสั้นถ้าบุ๋มเราก็จะใช้วิธีการกรีดขึ้นมาก่อนกรีดเป็น6แฉกแล้วหัวนมขึ้นมาเราก็จะใช้ดึงอย่างนี้นะคะจะใช้ดึงอย่างนี้ดึงก็คือช่วงที่หลังอาบน้ำหรือก่อนนอนหรือ ตื่นนอนก็ได้ 20-30 ครั้งต่อข้างนะคะหรืออยู่ภายใน 5-10 นาทีต่อข้างค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็อีก6 เดือนเราก็จะมีการดูอีกทีหนึ่งโดยถ้าเกิดว่าดึงไม่ขึ้น อันนี้เราจะสอนคุณแม่ให้ไปดึงต่อที่บ้านนะคะ
ค่ะแล้วนิ่มได้ยินมาว่าทางพี่ทุมมีการทำงานร่วมกับทางเครือข่ายด้วยไม่ทราบเป็นเครือข่ายอะไรแล้วก็มีการทำงานอย่างไรคะ
ของเครือข่ายของเรานะคะซึ่งบอกแล้วว่าเรามีปัญหาเนี่ยเราจะต้องมีการทำงานร่วมกันเป็นทีมก็คือในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะมีมิตรนมแม่ส่วนในชุมชนค่ะอันนี้ชุมชนคือพอคนหลังคลอดเสร็จต้องลงชุมชนเพราะนั้นเครือข่ายของเราคืออสมนมแม่ค่ะซึ่งเราได้จัดอบรมอสมนมแม่ของเราเนี่ยก็ตอนนี้คือเป็นอสมนมแม่ระดับดีเด่นระดับภาคชนะระดับภาคเลยค่ะก็เดี๋ยวดูนะคะว่าเราจัดอบรมแล้วบทบาทของอสมนมแม่ของเราเนี่ยทำอะไรในชุมชนบ้างแล้วทำอย่างไรเขาถึงได้รับเป็นอสมดีเด่นระดับภาคค่ะ
ดีเด่นระดับภาค ค่ะตอนนี้คุณผู้ชมก็ได้ทราบไปพอคร่าวๆแล้วนะคะว่าทางพี่ทุมเนี่ยได้ทำงานร่วมกับทางเครือข่ายอย่างไรบ้างนะคะแต่เดี๋ยวนิ่มจะไปลงลึกในส่วนของเทปหน้าว่าอสมเนี่ยมีการทำงานอย่างไรบ้างนะคะสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคุณแม่มือใหม่แล้วนิ่มและพี่ทุมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
We can share the love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me?